สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับ DIY by Cat เองอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวหรือว่ามาอวด สื่อประกอบการสอนแบบจำลองอนุภาคของสสารนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้กับช่อง DIY by Cat เองด้วยนะคะ ค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ว่าสื่อของเราจะมีรูปร่างลักษณะหน้าตาเป็นยังไง แช่แด ซึ่งสื่อประกอบการสอนแบบจำลองอนุภาคของสสารนะคะ ของเราก็จะประกอบไปด้วยทั้งของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊ส ซึ่งเป็นสสารทั้ง3สถานะนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสสารที่มีสถานะเป็นของแข็งนั้นจะมีอนุภาคที่เรียงชิดติดกัน ส่วนของเหลวนั้นจะอยู่กันแบบหลวมๆ ส่วนแก๊สนั้นจะอยู่ห่างกันมากและมีการเคลื่อนที่เป็นอิสระค่ะ ในสื่อของเราก็จะประกอบไปด้วยนี่ค่ะ เนี่ยคู่มือการใช้สื่อ ซึ่งคู่มือการใช้สื่อก็จะ บอกทั้ง วัตถุประสงค์การใช้สื่อ นี่คือวัตถุประสงค์การใช้สื่อ แล้วก็จะมีทั้งวิธีการใช้สื่อ แล้วก็จะมีบัตรคำ บัตรคำนี้จะเป็นพวกบัตรคำคุณสมบัติของสสารของแต่ละสถานะ วิธีเล่นก็จะนำบัตรคำไปเสียบบนหัวของ สสารแต่ละสถานะ อย่างเช่น ปริมาตรที่ไม่คงมีปริมาตรไม่คงที่ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของแก๊ส เราก็จะนำไปเสียบบนหัวของแก๊ส แบบนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งการทำสื่อของเราก็ส่วนมากก็จะทำมาจากวัสดุเหลือใช้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องใส่กระดาษ A4 อันนี้จะเป็นฝาของกล่องใส่กระดาษ A4 ตรงส่วนนี้ และตรงส่วนนี้จะเป็นเนี่ยส่วนเนี้ยเนี่ยอันนี้จะเป็นกล่องไปรษณีย์ขนาดเล็กๆค่ะ ลูกบอลนี้ก็จะ ซื้อตาม ร้านทุกอย่าง 20 บาท จะเป็นลูกบอลสีต่างๆค่ะ แล้วเราก็นำมาพ่นสีเป็นสีส้มให้เป็นสีเดียวกัน แล้วสื่อของเราที่ขาดไม่ได้ก็คือเราจะทำ กล่องใสซึ่งทำมาจากฟิวเจอร์บอร์ด ฟิวเจอร์บอร์ดนี้จะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดเหลือใช้จาก โครงงานที่ใช้แล้ว ซึ่งที่เราทำกล่องใส่ก็คือเพื่อที่เราจะได้ จัดเก็บได้ง่าย จะเก็บตรงไหนก็ได้ และทำให้สื่อของเรานั้นมีอายุการใช้งานได้นานค่ะ